มาแล้ว มาแล้ว ตู้เรามาแล้ว ยกตู้แดงมาแล้ว ตู้ของเราเอง ถอยมาเลย ถอยมาเลย ถอยมา ถอยมา ลูกพี่ วันนี้วิ่งตู้สั้นตู้เดียวครับผม เอาไปลงท่าเรือปู่เจ้า แถวปู่เจ้าสมิงพรายครับผม ท่าเรือเล็กครับ ตู้สั้นตู้เดียว ตู้หนัก เดินทางคืนนี้ครับผม ขึ้นตู้ไว้ก่อน ตี 1 ตี 2 ค่อยเดินทางครับ วางไปเลย วางไปเลย ครับ วางเข้าล็อกครับผม เขาจะมีหูล็อกของเขา เขาจะวางลงหูล็อกครับ ล็อกเสร็จแล้วผมก็ไปล็อกตู้ ล็อกขาตู้สี่มุมครับผม นั่นไง เสร็จแล้ว ปลดไปเลย ขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่นายขับรถท็อป ดูแลดีครับ บริการดีครับ รถยกประจำลานตู้ของบริษัทนะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละ เสร็จแล้วเราก็เดินไปล็อกขาตู้ครับผม นี่ครับ ก็จะมีมุม เราก็ล็อกขา เนี่ยครับ มันจะมีเหล็กล็อกของเขาอยู่ ล็อกทุกมุมครับผม ต้องล็อกทุกมุม แล้วก็ล็อกมุมนี้ นี่ ล็อกให้เรียบร้อย ถ้าตู้สั้นก็ต้องวางกลางๆ นี้ครับ ต้องแบ่งถ่ายน้ำหนัก วางกลาง ท้ายก็ให้โผล่นิดนึง ถ้าวางท้ายเลยมันหนักเกินไปสำหรับตู้สั้น แล้วล็อกมุมนี้อีกมุมหนึ่ง ล็อกทั้งสี่มุมนะครับ นี่ ล็อกให้เรียบร้อยครับ ก่อนเดินทาง นี่ ล็อกเรียบร้อยครับผม โอเคครับ ทีนี้เราก็กลับไปพักผ่อนได้ รถยกเขาก็รออีกสองคันครับผม ก็คงจะเสร็จครับสำหรับเย็นนี้ หมดแล้วตู้ เดินทางคืนนี้ นอกนั้นเขาก็ขึ้นกันหมดแล้วผม รอเดินทางเหมือนกัน ตี 2 ตี 3 นั่นแหละ พอตี 2 ตี 3 ก็เดินไล่ออกไปพร้อมๆ กันครับผม ไล่ตูดกันไปครับ เฉพาะด้านหน้า ด้านหลังนู่นนี่ครับ จอดเต็มไปหมดครับ ด้านหลังนู่นน่ะ ขึ้นตู้กันหมดแล้วครับ มีคันผมครับ ขึ้นรองคันสุดท้าย มัวแต่เตร่ไปเตร่มา <laughs> สวัสดีครับ